น้องคำแพงเรียกลอตเตอรี่ตัวใด
นี่
นะคะ
นี่
เออมักคือกันอยู่
เลขแม่เพ่นเลขเพ่นอัน ฝันได้เด้แม่
บ่
19แล้วก็10แล้วก็29นี่
เอาติด
เอาไว้อยู่
เอาติดหนึ่งดีกว่าติดศูนย์ดีกว่า
บ่
01มักนำอยู่เด้งวดนี้
เลขแม่หอมหวนจับได้ 201กับ 03
ตัวใด 20
เพิ่นว่ามีหนึ่งมีสี่มีหกด้วย
อืมเลขติดหนึ่ง
บ่
หาตัวใส่โลดแม่ก็ว่าถ้าศูนย์มาก็สิเป็น01เลย
ของพ่อคือหยังกะหนึ่งงวดนี้
บ่
ลองเขาทุกงวด
บ่ อันนี้เลขไทยเพิ่นติ
แม่นงวดที่แล้วแล้วฟันสองงวดนี้แล้วฟันหนึ่ง ล่าง
อืม
แต่ว่าเลขชุดเต็มแล้วจะเป็นแบบนี้นี่หลักสิบ
ลอง หลักสิบ
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอา51 61 71 81 91 เท่านี้ล่ะแม่ฟันว่าเอา81นี่กะ
แม่น แม่น แต่เพิ่นซื้อไว้แล้วล่ะ1 15 16 19แต่ว่าสองตัวนี้ยังบ่ได้ซื้อ
บ่เป็นหลักบ่งวดก่อนมาสอง
แม่นมาสอง
ก็15 16 17 18 19เนาะ
ล่างเอามักหนึ่ง
เน้นที่61อ๋อของเพิ่น61กัน29 61เนี่ยต้องเป็น61อาจารย์ต้อยนะล่างนะ มันสิออกล่างบ่ออกบนดอก คิดว่านะ
ซื้อไว้ซื่อๆ
นี่เลขป้าสำลีแม่ค้าเนี่ยบอกข้างล่าง02 แต่ว่ามันบ่ติดเนาะ
อืม
บ่เลขอาจารย์ต้อยบ่ติดจักตัว
อืม
แต่ว่านั่นเพิ่นบอก80 81เด้
บ่
บนแต่ว่า ถ้าออก81ก็มาล่างแล้ว
ซื้อเลขอภหัสไว้มันบ่มี03แล้วว่า03 03กับ95แล้วว่ามักแฮงๆแล้วว่า
ก็95น่ะ95บน
95บ่มี
เลขแม่เด้นี่ มีแต่85
แล้วเน้น95ล่างมันสิขึ้นบนคืองวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้วเน้น97
บน
9อิหยังก็มันขึ้นบน
อืม
ล่าง บนลงล่างล่างขึ้นบนเลขอภหัสงวดแล้ว
วันนี้ละตรงกันกับของแม่ขอให้มา95บนแม่จัดหนักอยู่
บ่มีแล้ว5995เหลือแต่ 9449
บ่มีแล้ว แถวนี้บ่มีดอก เพราะว่ามันเป็นเลขปู่65มันสิมานำกันบ่
ตอน เอาไว้อยู่อย่างละชุด9559แต่รับแรกพุ่นน่ะ น้องเอามาส่งแรกเนาะ
แม่แถมลอตเตอรี่อันอาจารย์ต้อย
เอ้าไอรินบ่ไปโรงเรียนบ่
ตะบองอาจารย์ต้อยนะคะท่านผู้ชมตะบองอาจารย์ต้อย599แถมลอตเตอรี่หนึ่งนะคะ
03 ไม่มีมีแต่
เพิ่นว่า 599แต่ก่อนเพิ่นลง399อยู่เด้
อืม
FC มาว่าอาจารย์ไปสั่งกับอาจารย์ต้อย399ว่าซั่นเนี่ย เพิ่นเพิ่งมาขึ้นตอนให้เจ๊แดงขายนี่ล่ะ เนาะค่ะ ตะกี้เพิ่นก็399เพิ่นมาเปลี่ยนใหม่เป็น 599 เพิ่น
จะเอาหรือบ่เอาเนาะ
สิรับมาแพง
เอาไว้ให้เราเนาะ
31น่ะบ่มีบ่
อืม
31บ่มีเลยแม่นบ่
โอ้ยผีเด้อะไร
นี่ 13 31
เพิ่นได้31 นั่นถ้าจะเอาน่ะ
นี่เด้ 30 730
30 03พัดบ่มี
แม่นค่ะ
31 31ก็สิเป็นบนนี่แหละท่า
เพิ่นบอกให้เพิ่นบอกให้เพิ่นซื้อ3003กับ9559เพิ่นอัดคลิปอยู่ในห้อง
71ได้ยังบ่
71บ่มีแล้วค่ะ
เป็นเลขดังเนาะ ลอตเตอรี่ยังหลายแท้เนาะ
ยังหลายแม่นลอตเตอรี่น้องยังหลาย
แม่น้องคำแพงเอา เมื่อกี้แม่อ่านเพจของอันปู่ศิลา
หึ
อ่านเพจปู่ศิลา รอยเท้าผ้ายันรอยฝ่ามือรอยเท้าปู่ศิลาใหม่ๆเลยเพิ่งออกมื้อนี้
บ่
แม่ว่าไปเอามาให้ FC บูชาบ่
อืม
ยังบ่ทันทักไปถามว่าเท่าใด
พยันรอยฝ่าเท้าฝ่ามือโดนแล้วออกแต่โดนแล้ว
ฮะ รุ่นแรกดินี่
รุ่นแรกนั่นแหละออกแต่โดนแล้ว
บ่
แม่นเพิ่นเห็นโดนแล้วแม่น
แม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งลงจากชั่วโมงแต่ว่าเพิ่นจัดทำรุ่นแรกเนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดแต่รุ่นเดียวนี่เพิ่นเฮ็ดแต่โดนแล้วเพิ่นไป
รุ่นแรก
อุทยานถ้ำเห็นกัน
เอาผู้ใดอยากได้ทักมาค่ะเจ๊แดงสิไปเอาให้กับแม่น้องคำแพงกับอาหารเนาะ สิไปเอาผ้ายันต์ปู่ศิลา เอามาไว้เรือนเรานำ
หนึ่ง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  หนึ่งหยังเนาะ
รุ่น รวยอิหยังเนาะ ก็อ่านแล้วเดี๋ยวนี้อ่านแล้วก็มานี่
บ่มีเลย1991เอามาเอาให้เราซะ
บ่มีดอก
หรือว่าจะเอาชุดน้อยนี่บ่
30
12 ใบบ่
28 บ่8
30มันบ่มี0330นั่นแหละ มันมีแต่ตัว
เอาชุดน้อยแล้ว
เนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้เลขมักเรา
เอาเลขมากได้รหัสเด้
21ก็งามเด้
730
ท้ายอิหยังติด1แน่เบิ่งมาดูล่ะเพ็ญ
นี่1111
บ่
นี่ 18
ท้ายมัน 1881ยังอยู่นี่
18นี่ 81
แต่ว่าสิมานำกันบ่เออ81เอา81 82พร้อม
81 82เอาจักอัน
เอายังจักอันเอา 82
82 ยังสองชุดเอาบ่
เออเอา81ยังอีกบ่
81หมดแล้ว
เลขกัน เลขไอ้กิบว่ามาหามาหกมันใส่25 25มันดับบนของแม่สาวน่ะ
บนมันก็ล่างเด้บนล่าง
อาจสิมาล่าง25มันติด25งวดที่แล้ว25ดังแม่นบ่ยังบ่25เบิ่งดู
25บ่ยังแล้วค่ะ
มีแต่ 52
มีแต่หา
อันนี้เนี่ย52 52เนี่ย มันมานำกันได้ มีอีกบ่24แม่นั่นเพิ่นว่าท้าย4เอา24ก็ได้24กับ25งวดที่แล้วมันดังคัก ขอตาม
64 นั่นแม่มักบ่
ฮะ เลขก็มา6อยู่เด้ เลขมันมา6อยู่ แต่ว่ามันมา1ข้างล่างนะ แต่ว่าติด4ติด5ติด1ติด8อาจารย์ต้อยนะ ก็เลขติดอาจารย์ต้อย
ของอาจารย์ต้อยมีตัวใดเนี่ยสี่ตัวนะ
1458
1458ล่าง1458กับ1มี14 15 18เท่านั้นตัว11เท่านั้นน่ะ
ประมาณหลักหนึ่งเนาะนี่เดี๋ยว11ฮะ เอาอยู่บ่
โอ้โหแล้วแต่ของเธอถือเลขท้ายอ่ะแม่ สามตัว
311 เนาะ
มันบ่อยากซื้อหลายอะมันบ่อยากซื้อหลายอะ ซื้อพอได้ฟัง เจ้าสิเอาไปแถมอันนั้นก็เอาหลายๆตัว
เอาไปแถมมันนั่นล่ะ
เออแต่ว่าเราจัดส่งมื้ออื่นเออซื้อ
ก็ซื้อไว้แน่ล่ะ จะส่งมื้ออื่นก็ได้ เหลือเราก็เอา
อืม
เพราะว่าแม่ซื้อไว้มันเหลือหลายเอ้า นี่เด้21ก็เอาไว้แล้วเด้
เอาชุดนี้ไว้ให้ ไอ้ผาซะเดี๋ยวชุดนั้น
18นี่18 12
เอาซื้อมา
18ยังสองชุดบ่แม่นบ่คะ
แม่นแม่ก็ซื้อไว้เลยก็ให้
แต่ว่า นี่เด้
FC ซื้อไว้เรือนก็หลายก็เอาไว้ให้ FC เด้
เอาอยู่บ่ 8118
เป็น81บ่
เดี๋ยว81จะเอาแล้วแหมยัง 18
เนาะ 21อ่ะ มันออกพี่เล่นพี่เล่น เนาะ นี่เด็ก711
นี่นะ
12
รางวัลที่หนึ่งตัวนี้
นี่บอก77111นี่บอก
<laughs> งวดที่แล้ว7777เอออีหลีเด้เมื่อคืนนี่ฝันว่ารางวัลที่หนึ่งมีแต่เลขหนึ่งสัน 11111สุดท้ายแล้วเป็นเก้า
บ่ บ่19มีบ่บ่น่าจะบ่มีเนาะ
บ่มีหยังวะ
ย่างแล้วค่ะเลขขายดีแต่ที่แรกๆผมค่ะ
ของไอเดือน
อัน 111ทั้งหน้ามีแต่หนึ่งบัดสุดท้ายมาเป็นเก้าว่า
19
ได้จักสุดละของแม่
ซั่นรางวัลที่หนึ่ง
เอาผู้ใดอยากได้ก็ได้ก็ทักมาแถมนำ ตะกรุดอาจารย์ต้อยอันนี้ของเพ่นนี่ของเพ่น
อืม
1001 กับ30พหัส
อืม
เลขพหัส
บ่มี03เลยเลขเรา
เอา
95ก็บ่มีเลย
อันนี้เลขเจ๊แดงซื้อไว้ FC กันกล่องแล้ว นะคะ ถือรางวัลที่2ที่1น้ำกันเนอะแยก นี่ก็คือสิ
บ่มี03ให้มันออกมาเด้อ 30 นี่
แยกไว้เลยถือรางวัลที่1ก็
มันมาค่ะ
95มีบ่
บ่มี
เบิ่งดูรางวัลที่1อ่ะ
95บ่มี
อันนี้รางวัลที่สองก็ได้ดอก
กินแล้ว
ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ ยังไม่ทันกินข้าว กินกาแฟ นี่เจ๊แดงซื้อ ข้างล่างติดหนึ่ง มันซื้อติดหนึ่งไว้
ข้างบนติดศูนย์
ถ้าติดแปดกับ81 82อ่ะ ถ้าติดสี่กับ24ถ้าติดห้ากับ 52
นี่สวยชุดนี้สวย71เอาเบิ่งชุดนี้ไว้ถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง FC
เอ้ย
สวย 712 210
712 210 โอ้ยอย่าวางสั่นเถอะ พอถึงรางวัลใหม่นะรางวัลที่หนึ่งต้องมันต้อง95 795
บ่ฮู้แล้วเนาะ มันสวยไหม
40นั่นเด้อค่ะซื้อขึ้นไว้นำแหน่จักแต้มแหน่
85บ่85 ก็ได้เด้อเหรอเนี่ยเอา85นำตัวหนึงเนี่ย
240 นั่นเด้อพี่
เอามีหนึ่งใบหนึงนี่
ค่ะที่สองใบมี785นะคะ
เอา มา เอามาเนี่ย85
ใช่
เอา
แถวสุดท้ายค่ะ
คนซื้อแต่ 95หลายมันสิเป็น นี่785นี่ไม่ซื้อ795เที่ยมันออก785เนาะ นี่ค่ะ เอา โชคหมานรวยๆไปนำกันมื้ออื่นมื้อเลขออก เอา ของเพ่นยืนยันฝันได้ตัวใด ฝันได้ตัวใด
ฝัน ก็19 10แล้วก็29นั่นล่ะ
19 10 29อ้าวรวยๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
แม่น
เอาของพ่อนี่เพิ่นหนึ่งแม่นบ่
แม่น
งวดก่อนมันสองสอง ให้สองมันออก23งวดนี้ให้หนึ่ง 15 16 17 18 19เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เอารวยๆถูกหวยไปด้วยกัน
เลขล่างเพิ่นบ่ค่อยพลาดจักเที่ยบ่พลาดจักเที่ย
บ่ ใช่ละเลขล่าง
ก็อันนี้แหละ เลขวิ่งเพิ่นแหมบ่พลาดจักเที่ย
บ่ อ๋อสรุปล่าง
อืม
อ๋อเอาท่านผู้ชมมานี่
งวดที่แล้วเพิ่นสรุปเน้นสองตัวเดียวให้มาสองตัวเดียวงวดนี้ให้มาหนึ่งตัวเดียว
ของเฮาก็มีแต่หนึ่งอยู่ท้ายบัดนี้เอ้า เป็นหนึ่งหยัง15 16คอยออก15 16เอา17 18 19เอ้ารวยๆ ไปด้วยกันค่ะเพิ่นจับคู่ถูกบ่นี่นี่
บางเทื่อก็ถูกบางเทื่อก็แต่ว่าอยู่ในนี้ถูกจับคู่ใส่กันนี่ถูก
อืม
แต่ว่าเพิ่นจับบางเทื่อก็เข้าบางเทื่อก็บ่เข้า
อืมแต่ว่าตัวนี้เข้าเนาะ
แม่นตัวที่เพิ่นเน้นมานี่เข้าทุกงวดเลย
ตัวนี้เข้าดี อันเอามาจับพวกนี้สิถูกบ่
แม่น
ถูกอยู่แม่นบ่
ถูก
เอา ซื้อแค่นี้ข้างล่างเนาะ
แม่น
15 16 17 18 19ค่ะท่านผู้ชม รวยๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ